สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมา โปรโมทนะคะ โปรโมทจริงๆแล้วก็ไม่ต้องโปรโมทก็ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มรู้จักกันหลายคนแล้ว แล้วก็ได้เข้ามาเรียนก็ในกลุ่มเรียนก็ประมาณ สามสิบ ท่านแล้ว แต่ว่าออเดอร์ที่สั่งจองไปมีทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้นก็ได้ทยอยจัดส่งแล้วนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ก็ทักแชทส่วนตัวได้นะคะ ส่วนที่ใครที่ต้องการจะสั่งซื้อหรือต้องการอยากจะเรียนก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยค่ะ แต่ว่าของไม่มีพร้อมส่งนะคะ ของไม่มีพร้อมส่ง ของหมดค่ะ ของหมด นะคะ แต่ว่าเราจะพร้อมส่งวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ถึงนี้นะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดพร้อมส่งเนาะ นี่ นะคะ วันนี้ส่งอีกประมาณเกือบสิบเจ้า หมดเกลี้ยงเลยสต็อกที่มีนะคะ ก็รอบส่งอีกทีวันจันทร์นะคะ ถ้าใครจะรับก็ต้องโอนก่อน หนึ่งหรือสองวันนะคะ เราถึงจะจัดคิวแล้วก็จะส่งของให้นะคะ สวัสดีจานวล ไหนดอกจริงดอกปลอม <laughs> มันจะมีดอกจริงดอกปลอมนะ เห็นไหมสังเกตไหมไหนดอกจริงดอกปลอม ดอกจริงดอกปลอมตัวไหน มองออกไหม นี่ อันนี้สีแฟด สีแฟด <laughs> ปุ๊บ ของจริงจะ อ่อนกว่านะคะ เดี๋ยวนี้ มันมองผ่านกล้องมันก็จะเข้มกว่า ยังไม่ลงสีก็มีนะคะ มันก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่ที่บ้านโอมันก็จะมีอยู่ สามแต่โอเลือกสายพันธุ์นี้โอเห็นกีบมันดูแบบธรรมชาติดี ก็เอาสายพันธุ์นี้มามาทำนั่นเอง นะคะ ตัวนี้คือ ขั้วปลอม นะคะขั้วปลอม นี่ขั้วปลอม นี่คือขั้วปลอมขั้วจริงเขาอยู่นี่ <laughs> ไปถอดออก นี่นะคะขั้วจริงเขาอยู่นี่ นะคะ อ่า เราก็พยายามให้มันเหมือนมากที่สุดได้เท่านี้นี่คือขั้วจริงนะคะเหมือนมากที่สุดได้เท่านี้แล้วค่ะ นะคะนี่ของปลอมอยู่นี่นะคะ สวัสดีค่ะคุณสุธีลาวันนี้สุจะส่งของให้นะคะพอดี ของไม่พอส่งนะคะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะส่งให้นะคะ เดี๋ยวจะส่งให้ค่ะเดี๋ยวแจ้งเลขอีกเอ้ยแจ้งเลขเย็นๆนี้นะคะ แจ้งเลขเย็นๆนี้ เนาะ ปึ๊บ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 อุ้ย นิ่มค่ะ นิ่มเพราะเรา เพราะเรา ปึ๊บ ทำจากดินตัวนี้อีกแล้ว ก็ของมันดีเนาะสุขใจที่ได้ใช้ของดีนะคะ มันก็เลยเหมือนธรรมชาติ นี่คือธรรมชาติใช่ไหมคะ มันก็จะพับงอได้ แต่ว่าไม่นานมันก็เหี่ยว ไม่นานมันก็เหี่ยว นะคะ แม่พิมพ์ของเราลายชัดเจน ดูลาย อันนี้คือของจริงนะคะ หลายคนก็ชมมาว่าแม่พิมพ์ชัดค่ะแม่พิมพ์ชัด นี่เห็นไหมคะ นี่นี่คือลายของจริง นะคะ มันก็มีทั้งแบบว่า กีบเลี้ยงตัวเล็กเขาตรงๆนะคะ ไม่ซื้อไม่เรียนไม่ว่า ดูการอธิบาย ของโอหรือดูลักษณะกีบเลี้ยง ของชบาที่โออยู่ในมือเนี่ยมันเป็นของจริง เอาไปเรียนแบบธรรมชาติได้ ไม่ต้องเรียนก็ได้ แต่ถ้าอยากเป็นเร็วก็หาตัวช่วยก็ผู้ช่วยก็คือยายโอนี่แหละ มีอุปกรณ์ขายพร้อม สอน ตอนนี้ก็ยังราคา โปรโมชั่นอยู่ยังไม่ได้แบบปรับขึ้นราคานะคะ อยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทรวมส่ง นะ สอนฟรีด้วย สอนผสมสีดิน สอนเพ้นสอนให้เป็นออกมาในรูปร่างแบบนี้เลย นะคะ นี่ก็ของปลอม นี่ของจริงอยู่นี่ ถ้าใครสังเกตนะคะ เวลาโอเอาของจริงมาโอจะให้ทุกคนได้สังเกตด้วย ฝึกสังเกต นะคะ ถึงมันจะเหมือนกันยังไงก็ตาม โอจะเอาก้านยาวคือจะเป็นของจริง ถ้าก้านสั้นจะเป็นของปลอม ทำมาเพื่อเพื่อหนึ่งเอาไว้ใส่กับ ชบาของจริงหรือของปลอม <laughs> ก็คือของปลอมแหละ ชบาดินปั้น แล้วก็เอาเป็นอุบะพวงมาลัยนั่นเอง เราจะได้อุบะสวยๆ อ่ะ แล้วมีอีกเรื่องนึงจะบอกนะคะ สิ่งที่ให้ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูก่อนเนื้อดินว่ามันดียังไง นี่ดูดีอย่างนี้เลยค่ะ นี่นี่ดินนะ นี่ดิน นี่ แล้วเดี๋ยวตั้งไว้สักพักมันก็จะคืนรูป นี่เห็นไหมมันก็ค่อยเด้งขึ้น คืนอยู่สภาพปกติของเขา เขาอยู่ทรงไหนเขาจะอยู่ทรงนั้นเห็นไหม แบบนี้ ไลฟ์สดไม่จกตา เห็นไหมคะ นี่ แบบนี้ และลายชัดเจน นะคะ ส่วนของจริง <laughs> ดูกัน ของจริง ปึ๊บ มันจะคืนรูปให้ไหม <laughs> มันก็จะยับยุยี่นะคะ ก็จะเสียรูป <laughs> นะคะ นี่นะคะ เราก็ทำให้มันแบบบางมากที่สุดดินดี ทำได้บางบางขนาดนี้เลยนะคะ บางเกือบเท่าของจริงเลยเห็นไหม แล้วก็จะเนื้อดินแบบใสๆนะ ด้วยเทคนิคในการสอนผสมสีด้วย เนาะ บางสายพันธุ์นี่คืออีกสายพันธุ์หนึ่งมันก็จะเป็นกลีบกลีบแบบ แนบชิดเห็นไหมคะแนบชิดเห็นไหม รูปรูปรวบแบบนี้แต่โอเลือกสายพันธุ์นี้โอชอบด้วยความแบบว่าอ่อนช้อยผิวไหว นั่นเองนะคะนี่คือของจริงนะนี่คือของจริง ของจริงนะคะของจริงจะตัดขั้วให้ดู ดีมันคือของจริง มันคือของจริงนะคะตัวนี้นี่นี่ อ่ะตัดให้ดูฉีกให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าของปลอมมาเล่นของจริงค่ะ ของจริงค่ะ อ่ะ นี่ของจริงค่ะ ของจริงนะคะของปลอมอยู่นี่ นี่ของปลอมอยู่นี่นะคะของปลอม นะคะก็จะเลียนแบบเขาประมาณนี้เนาะโอ้อยากให้เห็นแสงแสงจริงสีสีจริงจาก ตอนกลางวันนั่นเองนะคะเลยไม่อยากใช้แฟลช เนาะ อ่ะ จะให้ดูลาย ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ชมกลับมารีวิวกลับมานะคะ บอกว่าแม่พิมพ์ลายชัดมากชัดค่ะ ชัดเจน ชัดค่ะ ชัดนะคะ ทุกชิ้นชัดค่ะ เนาะ ดูพื้นผิว ขอโทษค่ะ พื้นผิวของเขา นะคะ ไม่แค่สอเอ่อขายอุปกรณ์นะคะเราสอนให้ด้วยผ่านกลุ่ม Facebook ส่วนตัวกลุ่มปิดนะคะเราไม่มีรีวิวเราไม่มีสอนเอ่อ เปิดเผยนะคะก็คือ คุณสั่งซื้อ แม่พิมพ์ คุณก็ได้เรียนเราสอนให้คุณฟรี นะคะเราไป ใช้กับงานอะไรงานอุบะพวงมาลัยโมบายอุ้ยหลายอย่างนะ แล้วก็ดอกไม้จริงของเราได้นะเนี่ยอ่าที่ทำงานออกมาเสร็จ แล้วสิ่งที่ให้อีกชิ้นหนึ่งก็คือพิมพ์ตัด พิมพ์ตัดนี่ก็ทำทำเองทั้งหมดเลย นะคะทุกขั้นตอนทำเองหมดเลยแล้วก็สอนเองด้วย พิมพ์ตัดชิ้นเดียว พิมพ์กดลายชิ้นเดียว แต่สามารถ ปั้นออกมาได้หลายไซส์ที่ได้เทคนิคปั้นออกมาได้หลายไซส์ทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในกลุ่มเรียนนะคะแต่โอก็ได้ทักแชทส่วนตัวไปบอกกับนักเรียนหลายคน อยู่เหมือนกันว่าเราปรับยังไงเราทำอย่างไรใช้แค่ตัวเดียวนี่แหละ นะคะตัวเดียวนี่แหละทำได้หลายไซส์ แล้วหลายรูปทรง นะคะ กดกีบเลี้ยงดอกรักน่าจะได้เนาะ พื้นผิวมันจะไม่ค่อยเหมือนกันถามว่าได้ไหมมันก็ ก็ได้นะแต่สู้เราเอากีบเลี้ยงดอกรักแม่พิมพ์ของเขาได้เลยจะดีกว่าเพราะว่า มัน จะเหมือนกว่า มันจะรูปทรงคนละอย่างกัน แต่ไปกดกลีบเลี้ยง กดลายนะ ดอกกุหลาบได้ นี่เห็นไหม มันคนละ เอ่อรูปแบบมัน เห็นไหมคะนี่คนละแบบมันจะเป็นเรียบๆมันจะไม่มีลายบนผิว เหมือนชบานะคะดอกรัก แล้วก็มันข้างล่าง มันก็รูปทรงต่างกันอยู่เราถึงใช้ด้วยกันไม่ได้แต่โอบอกว่าใช้ด้วย กันกับกลีบเลี้ยงกุหลาบได้นะคะตัวนี้ เราก็จะได้ลายในตัว อ่า เนาะมันคนละอันนะนวลใช้คนละอย่างเลยต้อง กลีบเลี้ยงดอกรักเลย นะคะถ้าจะทำอุบะพวงมาลัยก็ต้องมีสองชิ้นถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กดอย่างเงี้ย นะคะ นี่อย่างเงี้ยลงปุ๊บ นะคะ แล้วเราก็เอากลีบเลี้ยงอ่า ไอตัวนี้ชบาอยู่ข้างนอกกลีบเลี้ยงดอกรักอยู่ข้างใน นะคะ แค่นั้นเราก็จะได้ความสมจริงเหมือนการร้อยมาลัยสดเลย นะคะ ใครที่ได้เซตปั้นพวงมาลัยไปคุณได้ทั้งสองชิ้นนี้เลยโคตรคุ้มตัวนี้สองร้อย ตัวนี้สองร้อยห้าสิบ เป็นเท่าไหร่ นะดินไปอีกสองก้อน คุ้มมาก นะคะแล้วที่สำคัญนะคะ เซตปั้น พวงมาลัยโอ้ให้ พี่ด้วย <laughs> พิมพ์ตัดกลีบดอก กุหลาบ ได้เป็นเซตแบบนี้ อืมโอเคนะคะใครสนใจ อยากทำได้อยากทำเป็นสั่งซื้ออุปกรณ์สองชิ้นนี้นะคะ สองร้อยแปดสิบบาทนะคะก็ได้เรียนฟรีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ